สวัสดีครับคุณผู้ชมยังคงอยู่ในเมนูพาสต้านะครับวันนี้พาสต้าที่ผมจะทำเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าเป็นสูตรคลาสสิกสไตล์ดั้งเดิมเลยนะครับส่วนผสมง่ายๆมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผมอย่างแรกเลยนะครับเป็นเส้นสปาเกตตี้เบอร์ 3 ที่ผมลวกเตรียมมาไว้แล้วนะครับชโลมน้ำมันมะกอกเอาไว้เล็กน้อยนะครับผมมีครีมนะครับเป็น heavy cream นะครับประมาณ1ถ้วยตวงนะครับผมมีไข่แดงนะครับพาร์มิซานชีส3อย่างนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่คือ โลโก้ของเมนูนี้เลยนะฮะ มีพาสลีย์สับนะครับมีเกลือและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือเบคอนหั่นเป็นชิ้นแฉลบเล็กๆนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเราตั้งกระทะให้ร้อนจัดนะครับแล้วมาเริ่มกันที่ เบคอนเลยครับเอาลงไปเลยผมไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นไปได้เราถ้าได้กระทะเทฟลอนก็จะดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตั้งกระทะให้ร้อนจัดนะครับแล้วเอาเบคอนลงไปเจียวน้ำมันในตัวเบคอนนะครับจะทำให้ตัวมันเองสุกเองนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเพิ่มสำหรับบางคนที่ชอบ ยังไงอ่ะบางคนก็อาจจะใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะฮะก็ไม่ผิดกติกานะแต่สำหรับผมไม่จำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูนะเบคอนจะคายน้ำมันออกมาตุ้มเลย โอเคตอนนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเตรียมครีมกับพาร์มิซานนะครับปนลงไปได้เลย ประมาณหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวพอเบคอนเราได้ที่เนี่ยเราจะเอาครีมกับพาร์มิซาน ลงไปคลุกด้วยกันนะครับ บางคนก็อาจจะใส่ไข่แดงปนลงไปด้วยเลยแล้วลงไปทีเดียวเนี่ยแต่สูตรสำหรับผมเนี่ยสูตรของผมเองไข่แดงผมจะใส่ลงก่อนจะขึ้นนะครับเพื่อที่ไม่ให้มันสุกจนเกินไปเพราะถ้ามันสุกจนเกินไปเนี่ยมันจะเป็นปื้นๆล้ำๆนะครับเราจะใส่เฉพาะตอนก่อนจะขึ้นแค่แป๊บเดียว แล้วเราก็จะได้สีสันที่สวยงามเพราะว่าตัว Carbonara เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือสีที่มันเป็นครีมแบบออกเหลืองทองนะครับซึ่งความที่มันเป็นเหลืองทองเนี่ยมันก็มาจากเจ้าไข่แดงนี่แหละครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าในกระทะเราตอนนี้เบคอนเริ่มคายน้ำมันออกมาพอสมควรแล้ว จะลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราใส่น้ำมันลงไปด้วยตั้งแต่แรกเนี่ย โหร่างกายเราบริโภคน้ำมันเยอะนะครับเร็วนิดนึงฮะเพราะว่าเดี๋ยวมัน สุก คุณผู้ชมครับเบคอนเราได้ที่แล้วน้ำมันเยอะมากผมจะกรองน้ำมันออกนะครับ โอเค ผมยังไม่ทิ้งน้ำมันซะทีเดียวนะผมเก็บเผื่อไว้ก่อนเผื่อเราจะใช้เพราะว่าน้ำมันเบคอนเอามาปรุงตัวมันเองแล้วมันจะหอมอร่อยมาก โอเค ต่อเนื่องเลยนะฮะผมจะเอาเจ้าครีมที่ผสมกับพาร์มิซานแล้วลงมาเลย ผมเร่งไฟนิดหนึ่งพอดีเมื่อกี้ผม รีมันไว้ ผมต้องการให้ซอส Carbonara ของเราเนี่ยมันมีความเข้มข้นนะครับ ดูได้รสสัมผัสที่ดีดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมแยกไข่แดงออกไปก่อนมาใส่ตอนขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะสามารถเคี่ยว เจ้าซอสเนี่ยให้ได้รสชาติแล้วก็รสสัมผัสตามที่เราต้องการได้เพราะถ้าเกิดว่าคุณใส่ไข่แดงลงไปพร้อมกันเลยลงไปแป๊บเดียวเนี่ยแล้วถ้าคุณเคี่ยวต่อไปนานๆมันสุกนะครับแล้วมันก็จะเป็นล้ำๆเป็นปื้นๆไม่น่ารับประทานเลย ผมลงพาร์เมซานเพิ่มนะฮะ ให้มันได้ความ เค็มกลมกล่อมเข้มข้น คือเมนูที่เรามีชีสเป็นเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นหลักหรือประกอบคุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า มันเค็มอยู่แล้วแล้วถ้าเราไปใส่เกลือแบบอย่างที่เราสมมุติปกติเป็นคนใส่เกลือเยอะอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันมีชีสด้วยโอ้มันจะเค็มจนกินไม่ได้เลยนะระวังด้วย นี่ตอนนี้มันเริ่มฟุดๆแล้ว นี่ผมยังไม่ได้ใส่เกลือครับดังนั้นผมก็ โรยชีสไม่ยั้งเลยคุณผู้ชม มันได้รสเค็มกลมกล่อม คือสูตรตัวคลาสสิกเลยจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่มีเห็ดมันจะมีแต่เบคอนนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เส้น เบคอนครีมไข่แดง เท่านั้นเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใส่เห็ดใส่อะไรอย่างเราอาจบางคนอาจจะคุ้นว่ามันต้องมีเห็ดเนี่ยก็ไม่ผิดกติกาครับใส่ได้แต่วันนี้ผมทำตัวคลาสสิกให้ดูตัวมาตรฐานหลังจากนั้นคุณผู้ชมอยากจะใส่อะไรเพิ่มก็แล้วแต่ใจชอบ นี่ซอสมันเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับผมกำลังจะ ใส่เส้นลงมาละ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้เส้นผมลงมาแล้ว โอเคพอเส้นลงมาคลุกเคล้าใช้เวลาแป๊บเดียวครับใช้ไฟเร่งขึ้นมานิดนึงเลยแล้วเราก็ ลงไข่แดงลงมาเลย ใช้เวลาไม่นานครับลงไปคลุก ผมปิดไฟแล้วนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยว ไข่แดงของผมจะสุกเป็นปื้นเกินไป เห็นไหมครับสีตอนนี้ สวยงาม แล้วก็เป็นสีเหลืองทอง อย่างที่ผมต้องการแน่นอนมันไม่ใช่แค่ผมต้องการมันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> เพราะว่า Carbonara นี่คือสีของ Carbonara ครับผมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมจัดลงจานกันเลยดีกว่าโอเคครับผมจัดลงจานเลย เวลาเราทำพาสต้าที่เป็นเส้นอย่างสปาเกตตี้นะครับคุณผู้ชมผมแนะนำว่าใช้ที่หนีบหรือเจ้าทองเนี่ย หนีบจะช่วยให้ คุณผู้ชม control มันได้ง่ายนะ นี่วันนี้ผมเลือกใช้จานสีแบบม่วงมหากาฬมากเลยสีมันจะได้ตัดกับ ครีมซอสสีเหลืองทองของ Carbonara เรา โอเค ประมาณนี้ครับ เยอะเกินไปก็จะไม่น่าดู โอเค คราวนี้ผมจะแต่งด้วย โอ้ใช่ ผมต้องใส่พริกไทยดำนิดนึง เพิ่มความหอม โรยข้างบนครับ นอกจากจะปรุงรสแล้วยังเป็นการ ตกแต่ง มันไปในตัว หลังจากนั้นผมมีพาสลีย์สับ ที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ โรยลงไปเลยครับคุณผู้ชม ทั่ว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  รวมถึงรอบๆจานด้วย เสร็จแล้วง่ายๆ แป๊บเดียวเองครับ